ท้าวไซจะพาไปชมของดี เพื่อนพ้องน้องพี่โปรดมาไวๆมานำท้าวไซ ละเบอละเบอ
ทำอยู่กี่ปีคุณพ่อถึงเสีย
ประมาณสิบปีครับ
สิบปีคุณพ่อเสียอยู่ที่สกลนี่แหละ
เสีย
คุณคุณ
ฮวงจุ้ยอันแรกของสกลนครอยู่หน้าวัดป่าสุทธวาสเลยครับ
โอ
ฮวง้จุ้ยของนายซองแซ่ลิ้ม หน้าวัดป่าสุทธวาสเห็นไหมครับมองซื้อ
หน้าวัดป่าสุทธาวาสอยู่
ตรงกันข้ามเลยครับ คนละฟากกัน
มันมีกี่มันมีขอ
อ๋อของของตระกูลตรงก็
อยู่ติดกัน
ก็อยู่ติดกัน อ่าแต่แต่แต่ขอโทษเล็กกว่านิดหน่อยเพราะว่าไปทำทีหลัง
อ๋อ เออ เออเออ เออ
ของคุณพ่อทำก่อน
อ๋อ
ทำก่อนตั้งหลายปี
ครับครับ
อ่า เฮียประชามั้งถึงได้ทำของคุณพ่อกับคุณคุณอากง
อ๋อครับครับ แล้ว ท่านไม่ได้กลับได้เอากระดูกกลับเมืองจีนไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ร่างอยู่ในนั้นหมด
อ๋อของ
ร่างอยู่ในนั้นหมด
ของของเนี่ยก็ไม่ได้เอาไปของแซ่ตรงเนี่ยก็ไม่ได้เอากลับ
ไม่ได้
เอออยากจะขอถามเรื่อง เกี่ยวกับตระกูลแซ่ตงนะแล้วก็เมืองไหหลำว่ามีความเกี่ยวพันหรือแตกหน่อต่อแนวกันยังไงช่วยช่วยอธิบายให้ลึกลึกกว่าที่ผมรู้หน่อยครับ
คือความจริงลึกก็คงไม่ใช่คงเป็นเกร็ดความรู้นิดๆหน่อยๆครับ
เออ เออเออเป็นยังไงครับ
เช่นว่าเกาะไหหลำเนี่ยเป็นเกาะกลางทะเลนะฮะ
ครับผม
อยู่ใกล้แผ่นดินจีน
ครับ
ที่ใกล้ที่สุดคืออยู่ใกล้มณฑลกวางสี
ครับ
ครับแล้วก็ใกล้แผ่นดินยวนด้วย ถึงว่าผมสังเกตดูนะครับวัฒนธรรมการกินของจีนไหหลำกับ คนยวนเนี่ย บางอย่างเกือบคล้ายกัน
ครับผม
ในความรู้สึกของผมเอง
ครับผม
เช่น บุญบุญของคนยวน กับ ขนมจีนไหหลำ เคยไปกินไหมครับกรุงเทพขนมจีนไหหลำอร่อยมาก
เคยเคย เคยไปเคยไปกินที่ไหหลำภัตตาคารเขาก็ทำขนมจีนมา
อ๋อกรุงเทพก็อร่อยมากเยอะครับกรุงเทพมีห้าหกแห่งอร่อยมากภัตตาคารไหหลำครับ
อ่า อืมขนมจีนก็คือข้าวปุ้นไทยนี่แหละ
อ่า ครับข้าวปุ้นไทยฮะแล้วก็ก็เท่ากับบุญบุญบุญของยวน
<laughs> เออ ก็คล้ายๆกันนะ
ฮะ แล้วที่แน่ๆคือกะปิของไหหลำ
อ๋อ
สีสันเหมือนยวนมาก
เหมือนกัน
ครับ
เหลวๆ
ครับเหลวๆ
อันนั้น
ฮะ
วันนั้นไป ชายทะเลกับคุณประสาทก็ไปซื้อกะปิมาสี่ขวด <laughs> เหลวๆไม่ใช่กะปิแข็งๆเหมือนเหมือนของไทยนะเป็นเหลวๆแต่โอ๊ยแต่มันอร่อยนะ
อ่า อ่าอ่าอ่าเป็นเหลวๆครับ อร่อยครับ
อร่อยอืม
โดยเฉพาะจิ้มกับเนื้อเปื่อยของไหหลำตุ๋นเนี่ยอร่อยมาก
แล้วแล้วสกลนครมีไหมกับ
ไม่มีครับ
ปะกับกะปิไหหลำไม่มีนะ
ไม่มีครับไม่มีกรุงเทพก็หาซื้อยากครับต้องกลุ่มไหหลำนี่จะซื้อได้
เขาเขาเรียกกะปิไหหลำหรือกะปิจีน
คงเรียกกะปิไหหลำครับ
กะปิไหหลำเนาะวันนั้นน่ะไปถึงที่เลยจะเอาขึ้นเครื่องบินก็ลำบากก็เลยโอ้ยแจกกัน <laughs> ไม่ว่าแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาให้ทางกรุงเทพส่งมาสักขวด
ถ้าได้ไปกรุงเทพด้วยกันจะพาไปกินอาหารไหหลำอร่อยอร่อย
ว้าว
<laughs> หลายเจ้า
ต้องต้องไป
คือเป็นนักกินนะครับ
เหมือนกัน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 ชอบชิมผมนะชอบชิมเดี๋ยววกกลับมาที่ไอ้พวกแซ่ตง
กินทุกอย่าง นะนักกิน ฮะ
แซ่ตงในไหหลำนี่เป็นเป็นเป็นไหหลำแท้ไหม
ก็ เคยเคย ไม่คิดว่าไม่แท้
อืมอืมลองเล่า
คิดว่าไม่แท้เพราะว่า
ลองลองเล่าประ
เคยทราบมาว่า ตระกูลตงเนี่ยเป็นข้าราชการจากมณฑลกวางกวางสี
ครับ
หรือภาษาจีนเรียกกวางซี
ครับ
ภาษาไทยเรียกกวางสี เป็นข้าราชการจากแผ่นดินจีนใหญ่ไปอยู่ไปปกครองมณฑลไหหลำแต่ตำแหน่งอะไรไม่รู้
อืม อืม
แล้วต่อมาก็เหมือนกับคนจีนที่มาอยู่เมืองไทย ก็ค่อยกลายพันธุ์เป็นคนไทยไปทั้งหมด
อื
<laughs> เหมือนกันอะไรทำนองนั้น
ม เท่าที่ถามเอ่อกงอาลีเนาะ
ฮะ
อาลีผู้สมบุญผู้ก่อตั้งนายกสมาคมไหหลำแห่งประเทศไทยนะตอนนี้ท่านก็เก้าสิบกว่าแล้วครับสนิทกันดีมาสกลอยู่สองสามครั้ง
เลย
เออท่านก็เลยเล่าให้ฟังผมว่า กงอาลีนี่เล่าข้อมูลแล้วก็บอกว่ากลับจากไหหลำนี่ ผมจะกลายเป็นคนใหม่เลยเพราะเป็นรู้รากเหง้าของตัวเองก็จริงนะกลับมานี่กลายเป็นคนใหม่จากที่อยู่ตัวเองครับแคบไม่มีเพื่อนฝูงมากเดี๋ยวนี้ชอบตะเวนเล่ร่อนไปหาเพื่อน
มา
<laughs> นิสัยเปลี่ยนไปเลยเหตุเพราะว่าไปเจอที่ ในในหอบรรพชน มีอยู่ที่ไหโค มีอยู่ร้อยคนสำคัญถ้าเปรียบเทียบเราก็คล้ายๆพิพิธภัณฑ์บุคคลเนาะ ประมาณคนที่ห้าสิบสองไกด์เขาชี้ให้ดูบอกว่านั่นแส้แส้ของเฮียนะเอ๊ะจริงเหรอไม่ใช่โกหกเหรอบอกไม่ใช่ผมก็เขาเลยผมเลยถ่ายรูปไว้ พอถ่ายรูปเสร็จแล้วผมก็ถ่ายประวัติเขาเขียนสั้นๆหรอกเอามาให้คนที่เก่งภาษาจีนโบราณแปล ก็สรุปว่าไม่ใช่ไหหลำครับ ไม่ใช่ไหหลำเมื่อห้าร้อยกว่าปีที่แล้ว เป็นมือขวาของกษัตริย์
แสดงว่ารู้ รู้มาถูกต้อง
อ่าเป็นมือขวาของกษัตริย์เป็นคล้ายๆคน ถ้าเทียบเราก็นักปราชญ์ระดับประเทศนะครับก็เขียนตำราไว้มากมายกับตำราการลบตำราดูโง่เฮงตำราดูชัยภูมิตำราเกี่ยวกับอักษร
อ่า
อันนี้อันนี้เดี๋ยววันหลังผมจะจะพิมพ์มาให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นจริงอย่างว่านั่นแหละเพราะว่าในนั้นมีอูหยากงอูก็ห้าเนาะอากงอากงห้าท่านไปดูในนั้นเนี่ยมีหนึ่ง <laughs> แต่เราเราพูดแรงไม่ได้เดี๋ยวเขาจะหาว่าอะไรว่าเป็นแล้วพวกที่จะเป็นเจ้าเมืองมาปกครองเนี่ยอากงอาลีก็เคยพูดว่า ไหหลำนี่มันจะเป็นเหมือนชนเผ่าชนเผ่าแบบแมวเป็นชนภูเขาอะไรอย่างนั้นนะ
อ่าถูกต้องถูกต้อง
มีสักหน้านะ
ฮ่าฮ่า
สักหน้ากรีดหน้า
เขาเรียกป่ายเย่
เออไปเย่
ภาษาจีนเรียกป่ายเย่
เย่เนาะเออไปเย่
อ่าป่ายเย่
ทีนี้พอไอจะเอาเออกงอาลีเล่าว่า ให้คิดดูดีๆตระกูลของท่านมีสี่สี่เจ้าเมืองนะ เออแซ่แซ่ผู้นี่มีสี่นะ แต่แซ่ตงมีหนึ่ง ท่านบอกว่าเขาไม่เอาคนโง่มาปกครองหรอก เขาจะต้องคัดแล้วคัดอีกให้ที่เป็นคนฉลาด อันที่สองบุคคลเหล่านี้ก็อาจจะกระด้างกระเดื่องอ่ะมันฉลาดนะนะมันก็เลยไม่ค่อยยอมจะฆ่าทิ้งก็กลัวเสียดายความรู้ เอ้างั้นให้ไปอยู่ไกลๆตาหน่อย <laughs> ก็เลยให้ไปปกครองเมืองไกลๆแต่ทีนี้มันด้วยความฉลาดเนาะก็ไปสร้างบ้านสร้างเมืองโอ้สร้างมาหลายรุ่นครับเขาถึงทำหอ หอเทียนฐานให้เนาะที่ทำพิพิธภัณฑ์ให้โอ้เป็นเป็นเรื่องที่ภาคภูมิใจนะ
โอ้ที่พูดนี่เป็นภาษาจีนกลางเกือบทั้งหมด
อ่าครับ <laughs> เพราะว่าไหหลำได้อยู่นิดเดียว
ที่พูด
นอกนั้นลืมหมดแล้ว <laughs> ก็เลยกลายมาเป็นจีนกลาง เออตระกูลไหหลำเป็นยังไงบ้าง
ฮะตระกูลไหหลำที่ดังมากๆดังทั้งโลกเลยทั่วทั้งโลกต้องมีคนรู้จักคือตระกูลซ่ง
ตระกูลซ่ง
ฮะ ตระกูลนี้มีลูกสาวสองคน
อืม
สามคน
ซ่งไปหลิงเนี่ยเหรอ
ซ่งซิงหลิงค่ะอ่าซ่งฮะอ่าอ่าฮะ
ซ่งซ่งซิง อืม
มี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 ลูกสาวสามคน
ท้าวไซ ท้าวไซ คำเลาะหน้าตาอ้ออ้อจะพาเลาะไป เที่ยวชมในที่ต่างๆมาเด้ออีนางโปรดมาไวๆ